สวัสดีครับทุกคน และสำหรับ Creature of Sonaria ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครธีมแต่งสีกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งใช่แล้วครับผมในวันนี้เนี่ย ผมจะพาทุกคนมาเล่นกันกับเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่า Ghartokus หรือว่า T-Rex แห่งโซนาเรียนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้รับการแต่งสีนะครับให้เป็นทางด้านของเจ้า saberyu จากไคจูยูนิเวิร์สนั่นเอง บอกเลยนะครับว่าโคตรเหมือนเลยนะครับผมนะดูดิเป็นทีเร็กซ์นะครับผมที่แต่งสีให้เหมือนกับเจ้า saberyu ในไคจูยูนิเวิร์สหรือว่าเจ้าแมนด้ารีโมเดลนั่นเองนะครับก็การแต่งสีในครั้งนี้เนี่ยก็แต่งโดยน้องสเปโรนิกนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการแต่งสีสวยๆแบบนี้มาให้นะ ซึ่งก็ดูจากตัวโมเดลเลยนะครับทุกคนก็เจ้า Ghartokus ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับผมกับเจ้า saberyu หรือว่าเจ้าแมนด้ารีโมเดลในไคจูยูนิเวิร์สเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนก็คือหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นเขาแบบนี้นะคือแบบโอ้โหโคตรเหมือนเลยนะครับทุกคนสีสันอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเหมือนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูก็แล้วกันนะครับผมโอ้โหเป็นไงโคตรเหมือนนะครับผม <laughs> ซึ่งโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปเล่น gameplay ให้ดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะมีชีวิตรอดในดินแดนแห่งโซนาเรียได้นานสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมสำหรับเจ้า Ghartokus สี saberyu นั่นเองนะครับถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับทุกคนไปกันครับผม let's go มาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Ghartokus สี saberyu ตัวนี้นั่นเองโอ้โหก็ต้องบอกงี้นะครับว่าสีโคตรเหมือนเลยนะครับแล้วก็ไม่คิดเลยนะครับว่าจะแต่งสีให้เหมือนกับเจ้า saberyu ได้ถึงขนาดนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ดีนะ แล้วก็วันนี้นะผมก็จะพาทุกคนมาเล่นกันแบบเรื่อยๆนะครับมาแบบ survival กันในเกมกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรนั่นน่ะเวนูล่าหนึ่งตัวนะครับผมจังหวะนี้สวยเปล่าวะไม่รู้ว่ามันโตหรือยังนะครับผมนะลองดูป่ะเฮ้ยใจเย็นนะครับผมเปิดมาก็จะสู้เลยเหรอเฮ้ยใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวละครกันก่อนดีกว่า ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมมันก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Ghartokus ใช่ไหมเป็นตัวละคร tier 5นะครับผมนะกินเนื้อตัวบนบกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครในร้านค้า artifact นั่นเองใครที่อยากจะได้นะครับผมก็สามารถไปเก็บหิน artifact ต่างๆ เพื่อที่จะไปปลดล็อกซื้อได้เลยนะครับทุกคนนะราคาก็โหดอยู่นะถ้าไม่ปลดล็อกอ่ะรู้สึกว่าจะ 900,000 มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดโอเคครับจังหวะนี้โอ้โหข้างล่างเมื่อกี้อะไรเนี่ยเวนูล่าหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ครับทุกคน <laughs> โอ้ยกลางคืนอีกแล้วเว้ยเนี่ยอะไรเนี่ยอาถรรพ์หรือไงวะเนี่ยเจออย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมไม่หมอกก็กลางคืนนี่แหละ2อย่างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงจะเช้านะครับคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ตรงนี้ครับผมมีใครบ้างไหมเฮ้ยในแผนที่ไม่โชว์มีคนเลยหรือไงเนี่ยถ้างั้นเราไปกลาง map กันดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองโอ้โหอะไรนั่นน่ะไอตัวอะไรแล้วว่าไวแฮกใช่ปะโอ้โหสวัสดีเพื่อนว่าไงว่าไงว่าไงอ๋อโอเคเป็นมิตรไม่ตีกัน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 โอเค <laughs> นะครับผมมาเปิดมาก็เจอตรงนี้เลยเว้ยเฮ้ยตัวอะไรแล้ววะไวแฮกไหมชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับผมน่าจะใช่แหละถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมาเป็นตัวสีขาวแบบนี้เลยเว้ยเฮ้ยถ้างั้นเฮ้ยเอาไหมเราชวนเขาเข้าแพ็คดีกว่าทุกคนอย่างน้อยก็อาจจะมาช่วยเราได้นะครับผมนะแต่ต้องดูก่อนว่ามันเป็นตัวไหนวะเนี่ยวายแฮกใช่ป่าวะตัวไหนเนาะอุ้ยในเซิร์ฟมี Ghartokus อีกหนึ่งตัวด้วยนะทุกคนแล้วก็มีโอ้โซชูได้อย่างเยอะเลยเฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยไหนนะเฮ้ยไม่มีเหรออ๋อนี่ตัวนี้ป่ะนี่วายแฮกนี่ไงเชิญเลยเชิญเข้าแพ็คเลยจังหวะนี้เอ้ยเข้าเลยเว้ยมีเพื่อนแล้ววันนี้ <laughs> ดีดีดีนะครับผมอย่างน้อยก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมนะเป็นจระเข้นะผมเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่สิผมเป็นทีเร็กซ์นะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นเหมือนกับจระเข้หรือว่าตัวอะไรสักอย่างนะครับที่แบบสะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่กลาง map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าเมื่อไหร่มันจะเช้าวะเนี่ยโคตรนานเลยนะครับเกมนี้เนี่ยบางทีนะกว่าจะเช้าก็ใช้เวลานะครับแล้วก็ซ้ายมือเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวอะไรนั่นน่ะเขี้ยวกุดเหรอเหมือนเขี้ยวกุดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ข้างหน้าเฮ้ยเพื่อนเหมือนเพื่อนถอยอะไรมาเพื่อนกลัวอะไรหรือเปล่าเพื่อนเหมือนเพื่อนถอยมาถอยอะไรมาในน้ำมีอะไรเหรอผมว่าทรงนี้ในน้ำจะมีอะไรแน่นอนเลยเนี่ยใช่ไหมเพื่อนถอยมาแบบเนี้ย โอ้โหแต่ว่าตอนนี้คือมืดจัดอะในเกมเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ครับผมมีทางด้านของอะไรนั่นน่ะไทยหยวนหลงก็เปล่าไม่มั่นใจนะครับมืดมากมองไม่เห็นแล้วก็กินเนื้อก่อนดีกว่าถ้างั้น กินเนื้อเอาเลือกเอาใช้ก่อนแล้วก็เมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าผมจะโต 100% แล้วนะไหนๆก็แล้วผมกด Elder เลยก็แล้วกันนะนี่เป็นไง ตัวใหญ่ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนู้นเอ้ยอะไรนั่นน่ะมองไม่เห็นอ๋อตัวเดิมนะครับตัวเดิมปล่อยไปนะครับเราจะไม่ตีเขาแล้วก็เราไปแวะกินน้ำนิดนึงเฮ้ยเราตามเพื่อนไปดีกว่าวะแต่คือมืดมากนะครับตอนนี้นะแบบบรรยากาศมืดจัดอะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับผมไออีเวนต์การต่อสู้ตรงสนามประลองกลาง map ก็ยังไม่หายนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ลองไปเล่นกันด้วยเอ้ยน้ำเน่าเหรอเฮ้ยน้ำเหลือน้อยจัดเหลือแค่ 13% เองมันไปได้ไงวะเนี่ยไปทุกคนไปดูตรงนู้นดีกว่าผมว่ากลางสนามการต่อสู้เนี่ยน่าจะมีคนเยอะอยู่นะตรงเนี้ย น่าจะมีคนเยอะมากๆไปดูซิมีอะไรบ้างไหมเอ่ยตามเพื่อนไปเพื่อนเราด้วยเฮ้ยผมเดินช้าเพื่อนเอ้ยเพื่อนตกเอ้าเฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนไม่ตกหรือเพื่อนอะไรนั่นน่ะเพื่อนรอผมด้วยแต่ว่าเพื่อนลงน้ำได้ดีกว่าผมลงไม่ได้ลืมไปเพื่อนไปไหนโอ้โหเพื่อนไม่รอเลยว่ะเพื่อนโอ้โหคิดว่าผมเป็นทีเร็กซ์ว่ายน้ำได้หรือไงวะเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาก่อนโอ้โห หรือว่าไงเนี่ยน่ะตกหรือว่ามันปีนได้ก็ไม่รู้นะครับผมนั่นน่ะ ไม่เป็นไรนะครับผมนะเฮ้ยใครขอจอยมาเนี่ยเป็นครูเซน่าด้วยไม่รับดีกว่าไม่เอา <laughs> เป็นตัวบินไม่รับก่อนต้องแบบตัวบนบกนะถ้างั้นผมต้องอ้อมไปว่ะทุกคนแบบอ้อมโลกไปเลยอ่ะไม่งั้นคือตามมันไม่ได้อ่ะมันก็ลงน้ำได้ดิผมลงไม่ได้ทุกคนอ้อมโลกก่อนดีกว่า ทุกคนตอนนี้นะครับผมบรรยากาศในเกมก็เช้าก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแสงแดดรุ่นอรุณยามอะไรนะรุ่งอรุณยามเช้านะครับผมได้ส่องประกายมาทางนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหทุกคนดูดิเมื่อตอนเช้านะครับผมสีของเจ้า Ghartokus saberyu ตัวนี้ก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะโอ้โหสวยว่ะนะครับเป็นอารมณ์แบบตัวดำๆเนาะแล้วก็ตัวดำอะไรแบบอารมณ์แบบน้ำเงินเข้มๆแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นสีออกชมพูส้มๆตรงนี้นะครับผมตามร่างกายนะไหนลองกด Z ดูซิเป็นไงงอ เท่จ้าแต่ผมบอกเลยโคตรเท่เลยนะครับผมนะไม่ธรรมดาเลยนะสีนี้แล้วก็จะมีเป็นทางด้านของละอองด้วยนะที่จะเป็นเหมือนกับสีอะไรเนี่ยสี เป็นน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆอ่ะนะครับประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับเป็นฤดูเหมือนใบไม้ร่วงปะเนี่ยโอ้โหสีส้มทั้งแมปเลยเพื่อนเราไปไหนวะเนี่ยเพื่อนไปนู่นนะเพื่อนไม่ยุ่งกับเราเลยนะครับ เสียดายนะครับเพื่อนเขาแยกไปนะครับปลีกวิเวกไปนะครับไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปก็แล้วกันนะแต่หวังว่าเวลาต่อสู้เนี่ยเขาน่าจะมาช่วยเราทันนะครับมั้งนะไม่รู้อ๋อเพื่อนก็มาในสนามการต่อสู้นี่หว่าถ้างั้นผมต้องเข้าด้วยแล้วจังหวะนี้หรือเปล่าวะน่าจะใช่นะไปช่วยเพื่อนก่อนจังหวะนี้ทุกคน warp ครับผม warp ไปดูกันดีกว่า let's go เฮ้ยทุกคนโคตรนานเลยเนี่ยกว่าจะเดินมาถึงตรงนี้นะครับผมใช้เวลาพอสมควรเลยแหละนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็โอ้โหซ้ายมือครับจังหวะนี้เจอช้างอีกแล้ว ช้างก็มานะครับผมแล้วก็ปูก็มีโอ้โหผมไม่อยากสู้เลยช้างเนี่ยทุกคนจำ EP ที่แล้วได้ไหมที่ผมเล่นช้างไอ้ที่ผมเล่นเจ้า Ghartokus ตัวนี้เนี่ยและผมไปเจอช้างอ่ะช้างมันตีผมอ่ะโอ้โหภาพจำยังชัดเจนนะครับทุกคนนะเห็นเลยแบบเสียวหลังเลยเฮ้ยเดี๋ยวช้างมันมาตีผมมาอย่างนั้นไม่เอาดีกว่าเฮ้ยช้างไม่นะช้างโอ้ย <laughs> ขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับขออนุญาตไม่ยุ่งไปดีกว่าไปเลยไปไกลเลยนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับเฮ้ยเพื่อนนี่ไงเพื่อนอยู่นี่จริงด้วยนะครับผมกำลังจะไปต่อสู้หรือเปล่าเพื่อนมาผมบอมแล้วจังหวะนี้กลางสนามประลองเลยครับ แล้วก็ในสนามประลองตรงนี้นะครับผมจะมีทางด้านของเจ้าเห็ดนะครับผมเห็ดยักษ์ตัวนี้แล้วก็มีตัวอะไรวะเนี่ยหนึ่งตัวตรงนี้นะครับผมนะมาไปหาเพื่อนก่อนต้องให้เพื่อนช่วยก่อนแล้วก็มี Candy Baby ด้วยนะโอ้แล้วก็ซ้ายมือมีตัวนี้ด้วยครับผมเป็นตัวผีตู้เดสกาชาใช่ไหมแล้วก็มีคูเซน่าหนึ่งตัวตรงนี้ครับผมมาตีเราไหมตีเราไหมเอ้ยมันไม่ตีครับผมโอเคสวยงามแล้วก็มีไฮกอสครับผมมาอีกหนึ่งตัวตรงนู้นเพื่อนเราต้องอยู่กับเพื่อนก่อนนี่อย่างงี้โอเค แล้วก็กด Z ก่อนเพื่อน buff ก่อน ยาวโอ้โหเป็นไงว้าโคตรเท่เลยเว้ยจังหวะนี้เอาไงดีวะเพื่อนเอาเห็ดก่อนไหมหรือไฮกอสดีวะเพื่อนเพื่อนจะช่วยผมไหมวะดูทรงอาจจะไม่ช่วยไงก็ไม่รู้อ่ะจากท่าทางอ่ะนะดูสิเคนดี้กัดไปเข้าเสียเท่าไหร่ปั๊บโอ้ยทีเดียวหาย <laughs> โอ้ยโคตรแรงเลยนะครับเนี่ยแล้วก็จังหวะนี้ครับผมเพื่อนช่วยไหมเพื่อนโอ้ปูมาว่ะปูมาปูสู้ยากแน่นอนเราอ่ะแต่ว่าปูเนี่ยตัวเล็กแน่นอนอ่ะผมดูจากท่าทางของมันแล้วนะครับแล้วก็ซ้ายมือมีไฮกอสหนึ่งตัวตรงนี้นะครับผมไฮกอสนี่ก็น่าจะตีแรงด้วยดูท่าทางแล้วเพื่อนไม่น่าช่วยอ่ะเพื่อนอยู่นิ่งมากเลยอ่ะเพื่อนช่วยด้วยนะเว้ยเพื่อนมาครับจังหวะนี้เอากอดกัดนกกอดนกนี่ตามมาตั้งนานแล้ว กดอุ้ยกัดอะไรทีเดียวแรงจัดมาครับเอาเพื่อนเพื่อนไฮกอสไฮกอส620อะครับ620 620โอเคเพื่อนกันแล้วช่วยหน่อยเพื่อน thank you เพื่อน สวย620เอาเพื่อนเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนเพื่อนไม่รอเลยกัด กัดกัดไปสวย620เอาไฮกอสก่อนไฮกอสก่อนหนึ่งตัวเรียบร้อยครับหนึ่งตัวสองตัวไฮกอส ไฮกอสเสร็จผมไหมเรียบร้อยโอ้ยเก็บหมดครับจังหวะนี้โอ้โหก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยไอตัว Ghartokus ตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะแต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนเราแตกว่ะไม่เป็นไรนะครับเพื่อนมาใหม่มาใหม่ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ผมมีคูเซน่าตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็มีตัวไอหมาไฟตรงนี้นะครับกำลังมาเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปกัดมันดีวะ เราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องรอท่า Fortify ก่อนนะครับแล้วก็โอ้โหตอนนี้เสียงตัวอะไรคำรามวะคำรามเสียงดังจัดเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้เพื่อนช่วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะผมบอกเลยจังหวะนี้ต้องกินเห็ดแล้วว่ะเห็ดตัวใหญ่ดีว่ะเห็ดน่ากินมากเลยนะครับผมนะยืนนิ่งๆเอ้ยคูเซน่าล่องหนด้วยจังหวะนี้มาจะล่องหนมาตีผมก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวรอเลือดฮิวก่อน แล้วก็ตรงครับผมตีกันแล้วโอ้เรียบร้อยครับผมเฮ้ยไปครับคูเซน่าหายตัวว่ะอยู่แถวนี้แหละผมบอกเลยหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นมันหายตัว เนี่ย please evo อะไรเนี่ย please evo อ่ะพิมพ์อะไรมาวะเฮ้ย please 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 อะไรเนี่ยไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรมานะครับ please evo เหรอฮะเปลี่ยนร่างเหรอหรือยังไงเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นเป็นก๊อต24เว้ยผมเล่นเป็น saberyu หรือเขาคิดว่าผมเล่นเป็นก๊อต24วะมันก็เบื่ออยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็นั่นแหละนะครับหลากหลายนะครับดูกันได้หลายๆรูปแบบนั่นเองนะครับมีความคล้ายคลึงกันหลายๆแบบพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมมาเพื่อนจังหวะนี้ผมบอกเลยครับว่าคำรามก่อน คำรามเสร็จครับเอาเห็ดนะเพื่อนเห็ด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 ปั๊บมาแล้วครับผม aggressive แล้วเห็ดเพื่อนกินเห็ดกินเห็ด670เฮ้ยโอ้คูเซน่านี่ตีเราจริงด้วยโอ้ เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ช่วยเลยเพื่อนเอ้ยเพื่อนนอนเล่นอยู่ในเพื่อนเวรเอ้ยโอ้โหเพื่อนไม่ช่วยเลยว่ะอะไรวะเนี่ย เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยคูเซน่านี่อยู่แก๊งนี้แน่นอนเลยอ่ะทันไหมทันไหมทันหนึ่ง ล้างกระถานะโอ้ยเรียบร้อย โอ้ยเพื่อนเวนเอ้ยเพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมจังหวะนี้นี่เตะเลยครับผมเตะเลยโอ้โหขัดใจจัดเลยทุกคนแหมเมื่อกี้ถ้าเพื่อนช่วยนะครับน่าจะพอมีโอกาสในการที่จะไปต่อสู้มั้งนะแต่ก็นั่นไม่เป็นไรนะนอนอยู่นั่นแหละโอ้โหเพื่อนเวนนี่นะครับผมนะไม่ดีเลยนะครับทุกคนก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมผมโดยตลอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน EP หน้าผมจะมาเล่นตัวละครอะไรอีกนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมผมด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคน EP นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ